ไอเราก็ก็คุยกันของเดิมๆกันนี่แหละ
เออนะครับเฮียตัวเดิมอยู่นะครับเฮียก็ยังตัวเดิมอยู่แล้วบอกว่ายังอยู่ <laughs> เหมือนเดิมแล้วยี่สิบปีมาแล้วเนี่ยก็ยังด่าเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมเนี่ยบาง
เออนะ ไอ้สาย ไม่ คือไอ้คนที่พิมพ์เข้า ใช่ เนี่ยนะ ผมหลับตานึกนะปัญหาคือตั้งแต่ปี สี่ สี่ สี่แปดนะ
อืม
ที่เริ่มมีเรื่องของ เริ่มด่าทักษิณใช่ไหม ในตอนนั้นอะด่าทักษิณเอ่ยอะไรเอ่ย
เออ
โจมตีก้าเอ่ยเพื่อไทย พรรคพลังประชาชนอะไรก็นั่นน่ะนะเพื่อไทยไทยรักไทยเราเนี่ย
อืม เออพลังประชาชนเออ
แล้วก็ไอ้ที่พี่เออแล้วก็พี่คนนั้นน่ะพูดถูกผมยังจำได้ว่าที่บอกว่าจะเปิดมหาวิทยาลัยที่เป็นหมอเป็นอะไรหมอก็เริ่มเฮโลลงมา
อ๋อ ครับ
ไปกระตุกหนวดเสือไงเพราะเรื่องสภากาชาดไทยถูกไหม
ครับ
ซึ่งในตอนนั้นน่ะเราก็ไม่รู้หรอกว่าสภากาชาดไทยมีตื้นลึกหนาบางอะไรยังไงกันอีลุงตุงนาง ไอ้จนตอนที่หมอออกมายืน ถือป้าย Respect my tax อ๋อ
ครับ
แจ๋วเลยเราเลยได้เห็นภาพกัน แล้วมันไวเหมือนโกหกนะ จนเด็กบางคนเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ย พอเราดูเฮ้ย นี่มันไวเหมือนโกหกเลยเว้ย ความขัดแย้งนี่กี่ปีแล้วครับ เราถามทุกคนถามพี่น้องครับ นี่มันยี่สิบกว่าปีแล้วนะ เราก็ยังเป็นเสื้อตัวเดิมที่ยังมีคำว่าผีทักษิณชินวัตรน่ะ และผีตัวใหม่ที่โผล่มาคืออะไร ผีส้ม
ผีธนาธร
เออ
ผีพิธา
มีผีธนาธรผีพิธา
อืม
ใช่ไหมแล้วก็เชือดน้องชายธนาธรอะไรนะสกุลธรเหรอ
อืม
ติดคุก หกเดือนหรือสี่เดือน
ไม่รู้ไม่ได้ตามเลยเออ
เรื่องไอ้ เออผมเห็นข่าวอยู่แวบๆว่าให้ติดคุกมั้งหรือยังไง ครึ่งปีหรือสี่เดือนอะไรนี่แหละเขาก็ว่ากันไป แล้วแล้วผมถามอย่างหนึ่งว่า ประมวลผลมาเนี่ยกปปสเอ่ย แล้วมีอะไรอีกคสช มีโอ้โหเนี่ยเราอยู่กับไอ้เส้นระนาบชีพจรนิ่งแป๊บเนี่ยกล้ามากเก่งมากขอบใจอ้าเนี่ย คือชีพจรแม่งนิ่งอยู่แค่เนี้ยแม่งเหมือนคน โคม่า
อืม
แล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดแป๊ดตึ๊ดตึ๊ดแป๊ดเนี่ย คือเราไม่ไปไหนเลยแต่เราก็ต้องคุยผีตัวเดิม
เออ
เออมันให้ให้เราไปพูดอะไรอ่ะ
อืม
เออสมัยพระเจ้าเลนเต้เฮียนเต้พระเจ้าเลนเต้ทรงบ้ากามสร้างหอ
อืม อืม
ข้างในพระบรมมหาราชวังสมัยฮั่นเอาผู้หญิงมาเดินแก้ผ้าเปิดหีเปิดนมทำตลาดสดเลียนแบบเหมือนชาวบ้านแล้วก็ซื้อขายตำแหน่ง
อืม อืม
ไอ้เหี้ยมึงเจ้กูต้องไปพูดยุคสมัยราชวงศ์ฮั่นเมืองจีนยุคนู้นเหรอหรืออะไรเออขงจื้อลัทธิแม่งโดนต่อต้านโอ้โหจินซีฮ่องเต้หมั่นไส้กูรวมแผ่นดินได้ แล้วมึงจะกูพูดอะไรครับ กูก็ต้องพูดถึงราชวงศ์จักรีสิครับ
อืม
เพราะเป็นตัวก่อปัญหา ผมยังขำเลยที่หน้าขุนทองด่าเมื่อกี้เนี่ย เออ ผ่านไปไวเหมือนโกหก ผมยังนึกอยู่เลยว่า นั่งคิดทุกวันนะช่วงเนี้ย เอ๊ะ ถ้าเราจะใช้วิธีการอะไรล้มราชวงศ์ได้วะ แล้วจะใช้วิธีการอะไรวะ ทำลายไอ้พวกกลุ่มทุนสามานที่มันผูกกับราชสำนักได้วะ
กระชากหน้ากาก อันดับแรกเลยกระชากหน้ากากยังไงเฮ้ยมึงไม่ใช่อย่างที่
เออ
คำที่พวกมึงเอามาโฆษณาชวนเชื่อนะมึงไม่ใช่เราจะทำยังไงแค่นี้แหละแค่นี้แหละแค่นี้พอนะครับกระชากหน้ากากช่วยกันยังไง
เฮ้ย เฮ้ยเราเราใช้คำผิด ไม่เราใช้คำผิด
เออ
เราใช้คำผิด เราใช้คำใหม่ กระชากหน้าจริง
เออเออ
เออ เราใช้คำผิด
ไอ้นี่แอบมาอยู่ข้างหลังตั้งนานไอ้พวกเหี้ยเออนะ
ไม่ใช่หน้ากาก เออ ใช่ป่ะ เรา เราจะกระชากยังไงว่า เฮ้ย
อืม
ไอการสร้างเขื่อนภูมิพล หรือเขื่อนยันฮีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แม่ง มันเป็นไปเพื่อให้เอาสร้างกระแสไฟฟ้ามาเลี้ยงกิจการในส่วนของกรุงเทพกทม เพื่อดึงเข้าสู่ส่วนกลาง แต่ว่าน้ำที่กักในเขื่อนภูมิภาคอื่นของประเทศไทย น้ำแล้งบ้าง ท่วมบ้าง หากินไม่ได้ เกิดโรคระบาดจากการสร้างเขื่อนบ้าง ภูมิทัศน์เสียไป สิ่งแร่ที่มาจากธรรมชาติ แหล่งแม่น้ำลำคลองก็มีปัญหา เพาะปลูกได้ไม่เท่าเดิม พันธุ์สัตว์น้ำจืดก็เสียหาย เคยมีใครพูดไหม ไม่มี ถูกป่ะ ว่าเนี่ยผลกระทบของอะไร
อืม
การลากของอำนาจในราชสำนักที่เป็นกลุ่มทุนเนี่ย ต้องกระชากหน้าจริงแบบนี้แหละ ต้องให้ความรู้ที่ถูกต้องลงไปว่า เฮ้ย มึงสร้างเขื่อนครั้งนั้นเมื่อหกสิบกว่าปีที่แล้วน้ำปิงไหลย้อนกลับขึ้นไปเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องของครูบาศรีวิชัยนะ เปี้ยงขึ้นไปเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ไหนบอกมีอัจฉริยภาพฉลาด แต่เกิดปัญหาตามมาเป็นพวนเลย
อืม
กระแสไฟฟ้ามาเลี้ยงกรุงเทพ หรือเรียกว่าพระนครในตอนนั้น จนมาเรียกว่ากรุงเทพในปัจจุบันเนี่ย กทมเนี่ย เศรษฐกิจหรือทรัพยากรถูกสูบมาที่เดียว แต่ชาวบ้านต่างจังหวัดเวลาจะเพาะปลูก เฮ้ย ถ้าพวกมันกินดีอยู่ดีตามภูมิอากาศดั้งเดิมที่มันอยู่ได้ ไอ้คนไทยพวกนี้กูก็กำราบไม่ได้ดิวะ
อืม
ถ้ามันมีพืชพื้นถิ่นที่มันอยู่ได้ กูก็กำราบไม่ได้ดิวะ กูต้องสร้างโรงงาน ดึงความเจริญตะวันตกเข้ามาจะทำให้ภูมิทัศน์เปลี่ยนไป มันจะได้ขายไร่ขายนา เพื่อจะเข้ามาอยู่ในระบบโรงงานอุตสาหกรรม เพื่อมาอยู่ใต้ฝ่าตีนกูนี่ไง เคยมีใครคิดอย่างนี้ไหมว่าไอ้ระบอบเหี้ยไอ้กษัตริย์เหี้ยปล่อยนกแองกี้เบิร์ดตัวเนี้ยมาในกิจการใหญ่โตที่มันดึงเข้ามาเมื่อหกสิบกว่าปีที่แล้วอะ ทำลายโครงสร้างที่เรียกว่าพอเพียงที่มีมาตั้งนานก่อนมึงพูดอีก ไม่มี
อืม
นะขุนทองลองนึกดูดีๆดิ ผมพูดถูกไหมเอางี้
กล้ามากเก่งมากเก่งมากขอบใจ
ประเทศไทยเนี่ย
ขอบคุณคุณแมวขอบคุณคุณที่ซื้อกาแฟเลี้ยงพิซซ่าเลี้ยงอืมอืมขอบคุณ
เออผมอ้าให้ด้วย ชอบชอบชอบใจมากไอ้ตรงอ้าเนี่ยแม่งสะใจนะและและทุกคนลองนึกตามไทยประดับนะ
อืม
ก่อน สองพันห้าร้อย กึ่งพุทธกาล สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ปลายๆเนี่ย แม้ประเทศไทยยังไม่เป็นประเทศที่รวย เลยนะฟิลิปปินส์เจริญมาก อินโดใช้ได้ พม่าเนี่ยตอนนั้นก็ถือว่าเจริญมากเลยนะเพราะว่ายังอยู่ใต้ส้นตีนของ
ทหาร
เอ่อบริติชราช
อืม
ของเกรทบริเตนถูกไหม
อืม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 
เวียดนาม ลาวกับ แคมโบเดีย เคโบเดียก็แล้วกันเคมเออฝรั่งเศสก็มีความเจริญ
ฝรั่งเศส อืม อืม
ถึงแม้ว่าผังเมืองมันอาจจะยังเพิ่งสร้างอะแต่ความเจริญมันมีถ้าเราลองย้อนกลับไปดูไอ้บริติชปาเตะอะ แต่ประเทศไทยตอนนั้นเนี่ย เกษตรกรชาวบ้านเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้เข้าถึงองค์ความรู้ใหญ่โตเนี่ยอยู่ได้เพราะอะไร พันธุ์ข้าวพันธุ์พืชพื้นเมืองเดิมอ่ะมันมีการกระจายอยู่ดี แต่พอสร้างเขื่อนภูมิพลปั๊บ แล้วพ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองที่เราไปดิวอเมริกาที่แม่งบินไปอเมริกาสมัยนั้นน่ะเพื่ออะไรรู้ป่ะ เพื่อดึงอุตสาหกรรมเข้ามาและต้องการทำลายฐานรากการเกษตรกิจไทยนะที่คนไม่รู้เลยนะ
อืม
มันภาคกลางเนี่ย ลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ย หรือลุ่มน้ำปิงวังยมด้านบ้านน้าขุนทองเนี่ยมีข้าวพันธุ์พื้นเมืองนับเป็นพันกว่าชนิดนะ และชาวบ้านตรงนั้นน่ะกูไม่ต้องง้อมึงไงกูปลูกบ้านใต้ถุนสูงกูปลูกตรงนี้กูก็อยู่ได้ไอ้เนี่ยพอเพียงไหมล่ะ เขาพอเพียงเลยนะและเขาอยู่ได้ด้วยโดยที่เขาไม่ต้องดิ้นรนเป็นหนี้เป็นสิน
อืม
ทรัพย์สินก็มีเสื้อผ้าก็มีถูกไหม
ครับ
จะเข้าเชียงใหม่ทีก็เออเดี๋ยวกูค่อยหารถต่อเข้ามาก็ได้แต่พอลากอันนี้มาร่วมดึงทุนจากอเมริกาเข้ามาปั๊บน่ะ ตอนนี้แหละที่เอาเรื่องของต้องปลูกข้าวให้ได้เยอะๆเป็นพันเดียวเสถียรทั้งประเทศเพื่อส่งไปขายเขา
อืม
เราถึงเป็นเหยื่อเขาไงสุดท้ายพอตั้งโรงงานมาเฮ้ยแม่งมันไม่มาทำโรงงานกูวางแผนยังไงวะเฮ้ยไม่เป็นไรกูมีระบบเกิดแล้วแล้วทีนี้อะไรรู้ป่ะ
อ่า
มันไม่มีใครพูดปัญหาตรงนี้ไงว่าจริงๆแล้วชาวบ้านน่ะสมัยก่อนน่ะเขามีต้นทุนเรื่องอาหารเรื่องทุกอย่างน่ะอยู่ได้อยู่แล้ว
อืม
เห็นไหมแต่ไอ้ความอวดรู้อวดฉลาดซึ่งมึงเป็นคนเรียนไม่จบเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
เออ
มึงทำเขาเดือดร้อนอ่ะน้าขุนทองเรานึกดูดิ
เหมือนคนร้อนวิชาไม่มีเหี้ยอะไรทำอ่ะเข้าใจมึงอยากจะเอาใจพระสงฆ์นิกรไอ้เหี้ยแต่เอาที่มันอืมเออเอาที่มันจริงใจหน่อยไอ้ชิบหายอืม
ภาคกลาง เออ มันมันไม่ใช่เอาใจประสบนิกรนะขุนทองมันเอาใจระบบทุนอเมริกันต่างชาติ
อืม อ๋อ
เพราะอะไร พอสร้างเขื่อนปุ๊บเนี่ยระบบน้ำมันคุมได้ใช่ไหม
อืม
พอระบบน้ำคุมได้ปั๊บตะกอนสินแร่ธรรมชาติที่ไหลไปตามระบบแม่น้ำลำคลองเดิมมันไม่ไปไง
อ่า
แล้วพอมันคุมน้ำปุ๊บมันบังคับให้น้ำแล้งได้บ้างปล่อยน้ำบ้างความอุดมสมบูรณ์ตามฤดูกาลมันไม่มา พอมันไม่มาปุ๊บชาวบ้านที่แม่งมีที่ไร่ที่นาไม่ว่าจะอีสานหรือลุ่มน้ำเจ้าพระยาภาคกลางเกิดปัญหาอะไรครับ เพราะปลูกได้ไม่ผลผลิตดีไม่ไม่ไม่เท่าก่อนแล้วต้องมาปลูกพืชตามกรมกรมการข้าวไอ้กรมวิชาการเกษตรที่ส่งเสริมเนี่ยสุดท้ายก็คือเป็นเหยื่อไอ้การเพื่อเอาข้าวหรือผลิตผลเดี่ยวๆส่งไปขายเขา แล้วชาวบ้านจะไปพอเพียงยี่อะไรล่ะ แล้วพอเอาโรงงานอุตสาหกรรมมาตั้งที่ที่มึงมีตาคุดมึงไปแปะอยู่อะ ชาวบ้านเหล่านี้เอาเหี้ยแวดล้อมแบบนี้กูก็เพาะปลูกได้ไม่ดีแล้ว ทำไงวะกูก็ต้องทิ้งถิ่นที่ถิ่นฐานเข้ามาเป็นหนุ่มโรงงานอุตสาหกรรม นั่นแหละครับถึงเกิดชุมชนคลองเตยเพราะมันเป็นเมืองมอญพระประแดงเก่า มันถึงย้ายวัดตรงนั้นมามาเป็นวัดธาตุทองตรงสุขุมวิท
อืมครับ
นั่นก็เลยกลายเป็นพื้นที่ที่คนอีสานรุ่นแรกเข้าไปอยู่
อืมครับครับ
เขาต้องทิ้งถิ่นฐานเข้ามาเห็นไหมไว้ความร้อนวิชาและ การที่มึงรับประโยชน์เขาเข้ามาแล้วบีบให้คนมาเป็นแรงงานในอุตสาหกรรมแบบใหม่มึงไง กลายเป็นทาสแบบใหม่ไอ้เหี้ยต้องมาบ้านแต่ก่อนกูมีอยู่ใต้ถุนสูงอยู่กับพ่อกับแม่กูจบป สี่ กูก็อยู่ได้ข้าวไร่ปลายนาผักหญ้าบนดอยบนไร่นาป่าสวนกูมีกูก็ต้องทิ้งมาอยู่
อืม อืม
เป็นไอ้สลัมคลองเตยตรงนั้น เห็นไหมนี่มันมีที่มาอย่างนี้ไม่ใช่มันฉลาดเพราะเมื่อเอาใจประสงค์นิกรนะ แกล้งโง่แกล้งฉลาดเพื่อให้ระบบสังคมมันป่วนเพื่อดึงคนเข้าสู่อุตสาหกรรมอย่างที่มันต้องการ
อืมอืม
ตรงนี้ที่คนไม่ได้วิเคราะห์ สุดท้าย ผมถามอย่างหนึ่ง พันธุ์ข้าวประเทศไทยหรือความอุดมสมบูรณ์ประเทศไทยที่มันเป็นพื้นให้ชาวบ้านอยู่ได้โดยไม่ต้องไปง้อปุ๋ยเคมียาเคมี มันไม่มีเลยเพราะอะไรเพราะเขื่อนน้ำแม่งไปกั้นหมดเลย
อืม
น้ำที่มันไหลมาจากแหล่งธรรมชาติที่มันมีตะกอนอยู่แล้วแม่งไม่มา
ครับ
เห็นป่ะ เออ ฉะนั้นนะ ทุกคน ฟังดีๆสรุปเลยได้ฟังสายอื่นต่อด้วย เขาไม่ได้จริงใจหรือฉลาดแกล้งทำเพื่อว่าตัวเองฉลาดหรอก ทำเพื่อเอื้อประโยชน์ที่มึงถือสัญชาติอเมริกันของมึงนั่นแหละไอ้ห่า เพื่อผลประโยชน์ตัวเอง ไอ้เหี้ยแล้วทำชาวบ้านเดือดร้อนต้องทิ้งถิ่นที่ถิ่นฐานมา ถึงมีลูกลูกอีสานไง สวัสดี
ครับผม
สายอื่นต่อครับ
ได้เลย
ครับ